ข้าว มาบ้านเรากินได้อยู่ ร้อยเอาปังงาเลย ต้องแรงกว่านั้นจึงเราเล่นจังเราแรงกว่านั้นก็ไม่รู้กว้างเลยอันนั้นอัดที่จังพี่น้องจำใจอิดเราแรงป่าจ้ามันโตโตกัน แล้วจะไม่เล่นแบบนี้อยู่ ไอ้กลานก็รู้ แต่แม่มึงนี่ ใครอะตัว เปรตไหม เกลียดแต่แรงเปรตไป มาคุณเลย แค่เล่นว่าจะพี่น้องก็ได้ไปนอนกับเรา แควนแควนก็ลบไปตัดยางเราเออใครตัดก็ตัดคืนนี้กูไม่ จริงนั่งเล่นนั่งให้จบพี่น้องอย่าแคบกูจะช่วยลบแต่ชวนแก ชอยเด็ดซ้ำแยกคนคุณนี่เขาเห็นได้คนแล้วจริงนะ บูตัดยางมังบูขี่รถกลางคืนนั่น แรงเลยคุณพอง ชอย ตรงนั้นรถชนตายแล้วจบแล้วมัน ถึงหลังที่วิญญาณนั่นจะก็ได้เชิญครับนี่ บางทีจะติดอยู่ที่กลางต้นนั้นเนี่ยถึงพอว่ากลางคืนมันจำแดงริดเลย ที่แรงถึงคนฟองซากเรื่องแรกแค้นกูตีนกันแรง แรกแค้นกูตีกันแรกที่
มินอยากแรงนี่
จริงนั่นแหละ วันนั้นเนี่ยบูรถตัวเลยตกใจกันตั้งกัน ชอย ขี่รถมาเห็นติด แต่จำแยกคนคุณเนี่ยคุณยิงเรื่องว่ายืนอยู่ ไอ้โลกก็อยู่ในพุงไอ้เตโอมก็โอมเนี่ยตึงตาหล่อด้วยตาเคยเคย ตาแดงกลำมันนี่ตูนั่นแหละ ลิ้นหล่อยาวนี่ เนี่ยตึงผมซ้ายแต่ตึงมือยาวแต่แต่โลกันแต่เล่นซ้ายอยู่จังว่า เจ้าชายมันแต่วินคออยู่มั่ง ไอ้ตึงเลือดไอ้ยากูแดงละก้นพองแต่จำแยกคนคุณนี่นะกูมันจะโจลบมันตากูเจียว ไอ้ใจเต็มมาใจ พลื้อแล้ว พลื้อแล้วกูเลยมาแล้ว แครงกูนี่ แหลกคนยิงกันตกใจมั่มไปย้ำเอาไก่พวกเพื่อนเดียว ปากกันแล้วกูแหละ จริง ไม่ได้ทำปลื้ม มึงทำดีๆตอนกูขี้ลาตานะกูไม่ชอบนะ กูลาตาจริงเลย ลาตามึงกูขี้ลาตาจริงเลยมึงจำได้ไหมแกวันก่อนที่วัด ที่ว่าพอตาก็จุดลูกตัดแกบนหน้าบ้านนี่ไม่บอกกู ปวดตูปลวกูตกใจกอดน้องเมียกูป้าโยยังไม่แก่ปีได้โลกเหมือน
เห็นอุบาทอย่างนี้ไม่ใช่ลาตาเลย
จริง ลาตาเออ ลาตาวันนั้น ตายห้องได้ยุ่น ทำเลยต้องแหลกด้วยยู เวลาลาตาต้องดูเอาไหลไล่หลามึงแถวบ้ากันภาษาปังหาเลย
ไอ้ต้มจัดเจน
ไปเด่นบุญ
เออ จริง
โต โตเอ้ย ใช่ โต วู เรียกทำไมยู
มึงเดียวตี
แลกบัตรเราตี มึงไปพิมพ์บัตรให้กูสักปันใบตัว บัตรได้ละ บัตรแต่งงานนี่คุยแต่งงานก็ใช่ไหม
ที่แต่งงาน
เออ
แต่เจ้าเจ้า
ไอ้ไหนแรงเลยแล้วแล้วโรก็อยู่นี่
มันภาษาอังกฤษโร
โร
จ้าสมุดภาษาอังกฤษคำว่ากิน is
ทำเพื่อเอ็มมันกันกินอิส กินแล้วกินให้กลั้น อันมึงทำได้ไหมจัดเจนเด่นบุญก็ได้แล้ว กูแต่งคือรุนละ
ภาษาอังกฤษนี่กินนี่ is
เออ
ภาษาไทยคำว่ากิน
มาร์ครับประทาน ชัน แดก แตกเลือด ยัด จุก เรื่อยๆก้าวไปไหนปลากันเป็นเลย ไงเต็มเรือเลย อันนี้ กูไม่ยอมนี่
ภาษาอังกฤษถ้าคำว่าเมียของฉันเมียของฉัน my wife อะไรก็ my wife ผัวของฉัน husband
ให้ร้อยก็ว่า
ว่าผัวอาจเป็น เห็นเมีย my wife เมียแก่เลย my wife ถ้าเมียเด็กแค้นได้
ฮะ รู้ไม่จริงอย่าแต่พูด
มันภาษาอังกฤษนะ
ต้องเรียนรู้แก เพราะประเทศไทยเราเข้าสู่อาเซียนแล้ว
ภาษากาเบนรู้ไหม
รู้
ภา